สวัสดีครับ มาพบกับ Ford Ranger Open Cab 2.2 XLT เกียร์ธรรมดาปี 2015 คันนี้ราคาเราขายกันอยู่ที่ 309,000 บาท ลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจบอยู่ที่ 10,000 บาท จัดโอนเรียบร้อย ผ่อน 6,187 บาท 72 งวด ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ 2,000 ซีซี เกียร์ธรรมดายกสูง เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตร รถสวยครับ บางเดิม สภาพภายในสวยเบาะไม่มีขาดไม่มีแตก สนใจดูรถได้ที่แยกไทรน้อย บางบัวทอง นนทบุรี โทร 061-443-2829 หรือจะดูรถคันอื่นๆตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ